เบลล่าถึงกับร้องหลังเห็นแฟนๆญี่ปุ่นมาดูมิทติ้งพระเอกไทยคนนี้ประทับใจสุดๆสำหรับงานแฟนมิทติ้งที่ประเทศญี่ปุ่นของหนุ่มดอกกราฟคนาวุฒไตพิพัฒนพงศ์กับงานกราฟ The First Asia Tour ทัวแฟนมิติ้ง2022ซึ่งเป็นประเทศแรกของเอเชียทัวร์ของหนุ่มกราฟ ล่าสุดหนุ่มกรัฟได้โพสต์ขอบคุณแฟนแเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าขอบคุณแฟนแชาวญี่ปุ่นทุกคนมากทุกคนเจ๋งมากสําหรับผมผมรู้สึกตื่นเต้นมากกับการท่องเที่ยวและความเมตตาของคนญี่ปุ่นและเป็นการมาญี่ปุ่นครั้งแรกที่ยอดเยี่ยมมากๆถ้ามีโอกาสผมจะมาหาอีกครั้งไม่ใช่การบอกลาแต่การจากไป ผมรักคุณในขณะที่เพื่อนๆดาราเข้ามาสองคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มกรับกันมากมายเช่นคอมเมนต์ของเบลล่าที่บอกว่าว้าวคอนกร์ดนะ